สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ช่องตะวันหันษาเราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดนัดวีรวัฒน์โยธิน ในวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เข้าไปในตลาดวีรวัฒน์โยธินนะคะ ฝั่งด้านหน้าฝั่งนี้นะคะ ค่ะทุกคนเรากำลังจะเดินเข้าไปในตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะทุกคน
รู้ว่าเธอไม่รักฉันแต่ช่างมันเธอมันไม่สำคัญก็บอกเลยว่าไม่มีคำว่าเสียใจ ได้รักเธอ
มีเด็กมาเปิดหมวกด้วยค่ะทุกคน เราไปก่อนนะคะ ไปเราเดินเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้นะคะโอ้โหวันนี้ วันเสาร์คึกคักมากเลยนะคะทุกคน ขับมา เดี๋ยวเราจะเลือกดูอะไรวันนี้ โอ้มีหน่อไม้ เนี่ย หน่อไม้กำเท่าไหร่คะ20 บาทนะคะ ว้าวไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูก่อน เขามุงอะไรกันเพื่อนๆ โอ้ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ วันเสาร์นี้คนเยอะมากเลย มีเสียงดังมากมีปลา ห้วยมาด้วยถุงเท่าไหร่คะแม่ ถุงละ80นะคะกิโล80เนาะ โอ้โหนะคะหน่อไม้20เหรอคะแม่ หน่อไม้ก็20นะคะ เพลงดังมากเลยนะคะทุกคนน้องๆมาเปิดหมวก ร้องเพลงกันนะคะนี่ของป่านะคะ เดี๋ยวเราเจาะของป่าในตลาดวีรวัฒน์โยธินกันดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ โอเคนะคะวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะดูว่ามีอาหารป่าไหม ในตลาดวีรวัฒน์นะคะแต่คนเยอะมากเลยนะคะทุกคนคนเดินเยอะมากเลยวันนี้เพราะว่าเป็นวันเสาร์วันหยุดด้วยนะคะ
มาจากอะไร
วันหยุด
ของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริงๆ
คนเยอะจริงๆนะคะทุกคน
นะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับ จะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่
ไป
จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับ
เดี๋ยวเดินว่าจะมี
แต่ที่ท่านเห็นสีดำๆคือยางเฉาก๊วยนะครับ
อาหารป่าเดี๋ยวเราค่อยเจาะ อาหารธรรมดาเจาะอาหารป่าไปก่อน
เฉาก๊วยจาก ไม่ใส่สี
ไม่มีเลยทุกคนนะคะ มีผักป่านะคะทุกคนโอเค ผักป่าผักป่า ผักกูด ผักกูดนี่มัน จะเป็น เหมือนเฟิร์นมันจะขมนะแบบนี้เนาะ ค่ะเพื่อนๆตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินยังไม่เห็นของป่าเลย เราเห็นของป่าอยู่จุดเดียวนะ เดี๋ยวเราดูว่าจะมีของป่าอยู่ไหม ฝั่งโน้นนะ อ๋อ คนเยอะคนเยอะวันนี้ กระทะใหญ่ๆเนี่ยก็คงจะเป็นราดหน้า ปลานะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจาะอาหาร นะ ไม่มีนะ เดินเข้ามานะทุกคน อันนี้ก็เป็นผัก ผัก เริ่มลงราคาแล้วนะคะ โอ้โห ค่ะเพื่อนๆสี่เราเดินในตลาดวีรวัฒน์โยธินแล้วนะคะปรากฏว่า เราเดินฝั่งโซนนู้นไม่มีอาหารป่าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ว่าจะมีหรือเปล่า ก็จะมีอาหารแบบกระจายทั่วไป แต่ว่าที่เป็นอาหารของป่าไม่มีนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น เนี่ยเป็น หมู บุฟเฟ่ทั่วไปนะคะเพื่อนๆไม่มีอาหารป่านะ ก็จะเป็น เนี่ย โอเค อาหารฝั่งนี้นะ มีแต่อาหารสำเร็จปรากฏไม่มีของป่าเลยนะทุกคนจริงๆไม่มีจริงๆนะคะ ใช่เราเดินมาจนถึงฝั่งนี้แล้ว ก็จะสรุปแล้วในตลาดวีรวัฒน์ไม่มีอาหารป่าเดี๋ยวเราก็จะถ่ายภาพรวมอาหารทั่วไปนะทุกคน นะคะเพราะว่าเราปรากฏเดินมา ประมาณ4 นาทีแล้ว เรายังไม่ได้เห็นของป่าอีกถึง2 จุดเลย นะคะ ของป่าไม่มีเลยเหรอ ก็มีอาหารทั่วไปแบบที่มาวางขายแต่ว่าของป่าไม่มี จริงเหรอ โอ้โหตลาดอกใหญ่นะคะแต่ไม่มีของป่านะคะทุกคน ก็มีอาหารทั่วไปกุ้งนะคะ สรุปแล้วอาหารในค่ายไม่มีอาหารป่าก็มีเมนู รวมนะคะทุกคนมีเมนูรวม เดี๋ยวเราก็ให้ชมฝั่งนี้ก็จะเป็น 50 100นะคะก็จะมีกุ้ง มี ถาดละ50ถาดละ100เนี่ยขนม แล้วก็มี หมูปิ้งไก่ปิ้งนะคะ ก็จะ ซะส่วนใหญ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย สาหร่ายพวง อ๋อนะคะทุกคน แซลมอนสด ชาชิมิ นะคะไป กล้วยตากเหรอ โอ้ กล่องเท่าไหร่เนาะกล้วยตาก
3 กล่อง 50 ค่ะ
3 กล่อง50กล่องละ20 บาทนะคะ มีหมูยอ25 บาท ไม้ละ10 บาทนะคะ หัวนึ่งน่ากินด้วย น่าลองนะเพื่อนๆสิ 10 บาท เดี๋ยวดูกันว่ามีตังค์หรือเปล่า จะได้กินไหมเนี่ย หาเพื่อนๆสิ ถ้าเราหาตังค์ไม่เจอเราไม่ได้กินจริงๆวันนี้เราจะไม่ใช้งบประมาณ เกินนะคะเพื่อนๆเราต้องเบรกตัวเองด้วย สรุปแล้วถ้าเราล้วงตังค์ไม่เจอนี้เราไม่ได้กินแน่ๆเชียร์เนี่ยไม้ละ10 บาทน่ากินนะ อันนี้เป็นหมูยอเฮ้ยน่ากินอ่ะ นะคะไม้ละ10 บาท กินนะเพื่อน10 บาทเอาชิ้นหนึ่งค่ะลองกิน
ได้เลยนะคะ
ร้านเลยค่ะ หนูไม่ใช่กล่องเล็กกล่องเลยเหรอมันถือยากเดี๋ยวจะกินนี่แหละ เอาลูกมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินเลยไม่เอากล่องเลยไม่เอา อ่ะเดี๋ยวมันจะหกนะ เดี๋ยวกินก่อนนะเพื่อนสิ FC เราชิมแล้วอร่อย หมูยอเขาอร่อยมากเลย แต่ว่า งบเราหมดแล้ว เราจะไม่ใช้เงินเกินงบเป็นเด็ดขาด ไปน้องเพื่อน ว่าอาหารป่าไม่มีนะ ก็มีแต่อาหารทั่วไป ขนมชิ้นละ5 บาท5 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่ค้าขนมตาลเอง 5 บาททุกชิ้นเลยค่ะ
ยังมี5 บาท ลำไยสดนะคะมา ไม่มีของป่าให้ ได้ดูนะคะให้ได้เลือกนะทุกคน นั่นคือบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆนะคะในวันเสาร์นี้ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เดินหาของป่าไม่มีของป่าเราก็เก็บบรรยากาศให้ชมกัน ในตลาดวีรวัฒน์โยธิน ลุยสวน ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ชิ้นละ10 บาท มีอาหารแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีกุ้ง กุ้งสดเลย กุ้งเต้นนะ เฮ้ย อ๋อ นี่ผ่านนะ อุ้ย
เขย่าเลยจ้ะ โอนเงินนะคะ เท่าไหร่จ๊ะ
50 บาทได้นะโอ้ถุงละ50นะคะทุกคน กุ้งเต้นแล้วเดินต่อนะคะทุกคนก็เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นร้านยำร้อนๆ ฝั่งนี้ไม่มีอาหารป่านะคะก็จะมีแบบบุฟเฟ่ต์กะแกะเข้าไป ของป่าไม่มี นะคะ ของป่าเราต้องไปดูตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะทุกคน อันนั้นมีให้เลือกเลยมากมายเลย นะคะ บรรยากาศตลาดนัด วีรวัฒน์โยธินในวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้กับ เมนูอาหารหลากหลายมากมายนะคะมาเดินซื้อกันได้นะคะตลาดนัด วีรวัฒน์โยธินขนมกับข้าวอาหารสุขภาพลุยสวนนะคะสลัดนะคะ ไก่ คนเยอะค่ะนี่ยังไม่มืดดีนะ
20 บาทจ้า ไหนไม่อยู่ตรงไหน
ไก่ทอดนะทุกคน บรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะกับอาหารสินค้าขายมากมายนะคะทุกคน ก็เราพยายามหาของป่านะ ก็ไม่มีนะไม่มี มีแต่อาหาร เมนูทั่วไปนะคะ ก็ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะวันนี้ช่องตะวันนันสา เราก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันอาสาได้มีกำลังใจนำเสนอ คลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ